วันนี้พามาดูบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ รีโนเวทใหม่เอี่ยมในโครงการภัสสรสอง ใครหาบ้านเดี่ยวอยู่งบไม่บานปลายต้องหลังนี้เลยค่ะ เป็นบ้านมือสองแต่เหมือนบ้านโชว์ เพราะเขาให้เฟอร์นิเจอร์มาทั้งหลัง พร้อมเข้าอยู่แบบจริงจังมาก ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านโซฟา เตียง โต๊ะ ตู้ทีวี หรือเครื่องใช้ไฟฟ้ามาครบแบบจัดเต็ม เอาจริงๆ แค่ขนเสื้อผ้ามาก็พร้อมย้ายเข้าอยู่ได้เลย บ้านหลังนี้บอกเลยว่าคุ้มเกินต้าน ถ้ามีบ้านแบบนี้ไม่อยากออกไปไหนเลยทุกคน เพราะเขายังมีสวนให้อีกหลังบ้าน จะนั่งชิลปลูกต้นไม้หรือจัดปาร์ตี้เบาๆก็ได้หมดเลยค่ะ หรือใครมีน้องหมาก็พาวิ่งเล่นได้รอบบ้านเลยค่ะ ด้านในบ้านตกแต่งด้วยสีอบอุ่นธรรมชาติ ทำให้บรรยากาศในบ้านโปร่งโล่งและน่าอยู่ และพื้นที่ใช้สอยจัดสรรอย่างลงตัว หรือจะเป็นห้องนี้ห้องแรกสามารถทำเป็นห้องทำงานได้เลย และบ้านหลังนี้มาถึง สาม ห้องนอนและก็ สาม ห้องน้ำ ตกแต่ง built-in ไว้ให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องกังวลในเรื่องของการซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มอีกเลย ดีไซน์ทันสมัยทุกห้องผสมผสานความอบอุ่นและแบบโมเดิร์น และที่ชอบที่สุดเลยนั่นจะเป็นห้องนอนทุกคนเพราะว่าเขาตกแต่งให้ใหม่เอี่ยมทุกอย่างเลย เอาจริงของทุกอย่างที่เขาให้อ่ะคือดีมาก feel เหมือนอยู่คาเฟ่เลยอ่ะ และอีกหนึ่งอย่างเลยที่ต้องบอกว่าชอบมากๆ ห้องน้ำทุกห้องของบ้านหลังนี้เขาทำสวยมาก และยังทำที่กั้นระหว่างโซนแห้งโซนเปียกให้อีก คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าบ้านหลังใหญ่มากเหลืออีกโซนหนึ่งค่ะ คือโซนห้องครัว ติดตั้งฮูดดูดควันและเตาแก๊สแบบฝังมาให้เรียบร้อย และที่ว้าวมากเขามีตู้เย็นและก็เครื่องซักผ้าไว้ให้ในบ้านด้วย และใครที่กำลังหาบ้านเดี่ยวอยู่แล้วครบแบบนี้นะคะ ต้องที่นี่เลย พิกัดบ้านหลังนี้อยู่รังสิตคลองสามค่ะ ใกล้ทางด่วน ใกล้ห้าง ใกล้ตลาด โรงเรียนก็ครบ บ้านทำเลดีราคาน่าคบน่ารักขนาดนี้หาไม่ได้ง่ายๆเลย ใครที่สนใจอยู่ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ Naphat Property บ้านพิเศษเพื่อคนพิเศษค่ะ